ตอนนี้ฉันจะกินของหวานแสนอร่อยอย่างรวดเร็ว มีดและก็ส้อม พร้อมแล้วตัดลงไปเลย โอ้ ดูสิน่ากินมาก
Mmm, yummy.
โอ้ใช่ พวกเธอเชื่อฉันเถอะนี่มันอร่อยมากๆๆเลย และฉันก็ดีใจมากที่ทั้งหมดนี้เป็นของฉันล่ะ เอาล่ะ ฉันกินหมดแล้ว ทุกคนโดนัทฉันกินหมดแล้ว พวกเธอเริ่มได้แล้วล่ะ แนนซี่ฉันขอก่อนนะ ขอบคุณ ฉันหิวจนกินช้างแมมมดได้แล้วเนี่ย
Mmm.
ตอนนี้ก็สามารถจัดการได้อย่างรวดเร็วล่ะ ต้องใส่ถุงมือด้วยนะ แต่ใส่ไม่ได้นะสิทำไมอะโอ้ โทษทีนะจิว ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย เอาล่ะพร้อมแล้ว แต่ว่าจะกัดได้ยังไงมันใหญ่เกินไปอะอืม หรือว่าด้านนี้ ไม่อะต้องคิดแล้ว ฉันอยากกินกาแฟล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ แก้วกาแฟช่วยฉันตัดเบอร์เกอร์ชิ้นยักษ์ๆให้เป็นชิ้นเล็กๆได้ละ แบบนี้เลยมินิเบอร์เกอร์ ตอนนี้เราก็มาลองกันดีกว่า อืม ใช่แล้ว แถมยังกินได้สะดวกกว่าเดิมด้วยอร่อยมาก
Ooh, nice.
ตอนนี้จะทำเบอร์เกอร์เล็กๆให้ตัวเองอีก อืม สวยจัง หมดแล้วล่ะ โอ้ มีติดอยู่ที่หน้าด้วยอะเอาล่ะ ฉันอิ่มแล้ว